สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าสายนิดนึงวันนี้7 โมงแล้วนะครับ กับ กาแฟเซเว่น วันนี้ก็เลยขอตั้งชื่อเรื่องว่าชีวิตง่ายดายไม่ตายตัว นะครับเนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ตี 5แต่ก็ไม่แน่ใจว่า ตื่นมากดติดตอนไหน แล้วก็นอนต่อแล้วระหว่างนอนเนี่ยก็รู้สึกตัวตลอดเวลาแล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเริ่มปวดฉี่มากแล้วก็นาฬิกายังไม่ปลุกสักทีก็เอะใจนิดหนึ่งนะฮะก็เลยลุกแงะขึ้นมาดูสรุป6 โมงแล้ว 6:09 น.ก็เลยเราพลาดก็แปลว่าอะไรฮะแปลว่าเรา ได้ยินนาฬิกาปลุกแล้วเรากดปิดแล้วเรานอนต่อแล้วเราลืมนะครับมันก็เลยทำว่ามันจะเหมือนผิดแผน อันนี้คือส่วนแรกส่วนหนึ่งเลยที่คิดว่าชีวิตง่ายดายไม่ตายตัวในหัวข้อวันนี้คืออะไร คือจริงๆเรามีอะไรที่รูทีนได้ดีนะครับแต่ว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องฟิกซ์มากเกินไป คือเราจะตื่นตี 5บางทีเราเผลอไผลตื่น6 โมงแต่งานเราไม่เสียเราก็ยังวิ่งได้ แล้วอย่างที่ผมเคยบอกเวลาผมออกมาวิ่งผมก็จะมีรูททุกวันว่าจันทร์ถึงอาทิตย์วิ่งรูทไหนรูทไหนแต่วันไหนฝนตกผมวิ่งในบ้านแต่วันไหนรู้สึกว่าเอ๊ะความรู้สึก feel มันบอกว่าเอ๊ะรูทนี้มันดูแบบว่าเบื่อเบื่อเราก็เปลี่ยนรูทได้ ก็เช่นวันนี้เหมือนกันนะว่าวันนี้มันผิดแผนไปเราก็ยังทำชีวิตให้ปกติเหมือนเดิมได้แล้วก็เราก็กลับมาอยู่ในเส้นทางเหมือนเราวางแผนไว้มันจะออกนอกลู่นอกทางแผนบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติแต่เป้าหมายเรายังคงเดิม อะไรประมาณนี้คือสิ่งที่บอกเล่าแต่คนเราก็อยากจะมีชีวิตอิสระที่ไม่ต้องตื่นตามเวลานอนตามเวลากินตามเวลาหรือทำงานหรือทำอะไรตามเวลานะอันนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งแต่บางทีทำอย่างนั้นมากๆมันก็ทำให้ชีวิตไร้ระเบียบแล้วก็ดูงงๆบางทีก็อาจจะดูสับสนได้ง่ายแต่ก็ไม่เกี่ยวหรอกอย่างที่ผมเคยบอกสูงต่ำดำขาวมากน้อยระเบียบเลอะเทอะ perfectionist หรือชิลๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่คุณต้องหาตัวตนของตัวเองให้ได้ว่าไอเราอะมันอยู่จุดไหนนะตรงนั้นมากกว่ามันไม่มีความพอดีหรือไม่มีความเหมาะสมสำหรับคนทุกคนฉะนั้นเราก็ใช้ชีวิตที่ง่ายดายสไตล์ตามสไตล์เราได้ ให้มีความสุข น่าจะสมควรแต่ความสุขของเราก็แตกต่างกันอีกฉะนั้นหาความสุขของคุณให้เจอใช้ชีวิตของคุณให้ดีแล้วก็ถ้าจะดีก็มีประโยชน์กับคนอื่นบ้างก็น่าจะดีวันนี้เอาสั้นๆประมาณนี้ก่อนนะครับ